ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ โดขอมา อัลนาเซอร์เล็งคาซิเมโร่เสริมแดนกลาง อัลนาเซอร์ทีมดังประเทศซาอุดิอาระเบียตกเป็นข่าวต้องการตัวคาซิเมโร่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยฟุตแมกโตเปิดเผยว่าคริสเตียโนโรนัลโดเป็นผู้เรียกร้อง โรนัลโดและคาซิเมโร่เคยลงสนามเป็นเพื่อนร่วมทีมสมัยค้าแข้งให้เรอัลมาดริด จากนั้นทั้งคู่ได้กลับมารียูเนียนสั้นๆที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อนาคตของคาซิเมโร่ในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดดูไม่มีความแน่นอน ซึ่งมีรายงานว่าเขาพร้อมเปิดรับความท้าทายครั้งใหม่ อุปสรรคเดียวของอัลนาเซอร์ในการดึงตัวกองกลางวัย สามสิบเอ็ด ปี คือปัจจุบันพวกเขาใช้โควต้านักเตะต่างชาติไปครบแล้ว ในการจะรองรับการมาของคาซิเมโร่ อัลนาเซอร์จำเป็นต้องปล่อยตัวผู้เล่นต่างชาติในทีมออกไปหนึ่งคน อย่างไรก็ตามมีข่าวลือว่าซาอุดิโปรลีกอาจแก้ไขกฎโควต้าเรื่องนักเตะต่างชาติให้มากขึ้นด้วย หากการย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นคาซิเมโร่จะได้มาผนึกกำลังในแดนกลางกับมาเซโลโบรโซวิชมิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียที่ย้ายมาจากอินเตอร์ในฤดูร้อน ทีมงานชีคโต้จ่ายเกลเซอร์ไหวพิสูจน์ที่มาเงินได้ ทีมงานเบื้องหลังของชีคยัสซิมอยู่เฉยไม่ได้ ออกมาแก้ต่างว่าพวกเขาสามารถตอบสนองต่อราคาที่ทางตระกูลเกลเซอร์เรียกร้อง และได้มอบเอกสารที่พิสูจน์ถึงแหล่งที่มาของเงินทุนไปแล้ว ตามรายงานก่อนหน้านี้มีการเผยถึงเบื้องหลังการถอนตัวของชีคยัสซิม ในการเข้าซื้อกิจการสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยระบุว่าพวกเขาไม่สามารถพิสูจน์แหล่งที่มาของเงินทุนได้ ล่าสุดแหล่งข่าวใกล้ชิดกับทีมงานของท่านชีคได้ออกมาเผยว่า พวกเขาได้ยื่นข้อเสนอไปมากถึง สี่จุดห้า พันล้านปอนด์ โดยข้อเสนอดังกล่าวมีมูลค่ารวมน้อยกว่าของทางแรดคลิฟ แต่หนี้สินทั้งหมดของสโมสรจะได้รับการชำระ และเผยว่าพวกเขาสามารถพิสูจน์แหล่งที่มาของเงินทุนได้ การเปิดเผยในเรื่องนี้เกิดขึ้นเพื่อตอบโต้และได้มีการเรียกร้องให้ เอส อี ซี ออกแถลงการแก้ไขในสิ่งที่มีการเปิดเผยก่อนหน้านี้ ขณะที่ทางด้านยูไนเต็ดปฏิเสธที่จะให้ความเห็นในเรื่องนี้ ทางด้านกลุ่มทุนกาตาร์รู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นถ้อยคำที่ไม่ส่งผลดี ซึ่งเมื่อนำมารวมกันอาจทำให้เกิดการเข้าใจผิด เอกสารของยูไนเต็ดระบุว่าผู้ประมูล เอ ไม่สามารถมอบเอกสารเพื่อยืนยันที่มาของเงินทุนได้ในหลายๆครั้ง อย่างไรก็ตามพวกเขาได้ออกมาตอบโต้ว่าทีมงานของชีคยัสซิมได้ส่งข้อมูลทางการเงิน ที่ได้รับการรับประกันจากทางประธานของธนาคารนานาชาติกาตาร์ซึ่งเป็นหนึ่งในสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดของตะวันออกกลางและแอฟริกาแล้ว พวกเขายังคงหงุดหงิดที่มีการให้ความเห็นถึงการลงทุน สองร้อยสามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ของแรดคลิฟแต่ผู้ถือหุ้นไม่ได้รับการบอกกล่าวถึงการอัดฉีดเงินกว่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์ในการปรับปรุงสาธารณูปโภคของสโมสรในทันที ทีมงานของชีคยัสซิมถอนตัวจากการประมูลออกไปในเดือนตุลาคม และทำให้เหลือเพียงแค่แรดคลิฟเป็นผู้เสนอราคาแต่เพียงผู้เดียว เอกสารดังกล่าวยังมีการกล่าวว่าข้อเสนอสุดท้ายจากกาตารีที่ราวๆ สี่พัน ล้านปอนด์นั้นถูกปฏิเสธ แต่ผู้เกี่ยวข้องได้ยืนยันว่าเป็นข้อมูลที่ผิด แล้วข้อเสนอสุดท้ายนั้นมากกว่าที่มีการเปิดเผยออกมา งานนี้อาจไม่มีสโมสรในยุโรปได้สมหวัง หลังมีรายงานว่าคาริมเบนเซม่าได้กลับไปที่ซาอุดิอาระเบียและฝึกซ้อมกับอัลอิติฮัดแล้ว ก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยว่าอดีตดาวยิงเรอัลมาดริดไม่มีความสุขกับการค้าแข้งให้กับต้นสังกัดปัจจุบันของเขา และต้องการกลับไปเล่นฟุตบอลที่ยุโรป ชื่อของทีมยักษ์ใหญ่ทั้งอาร์เซนอลเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าไปพัวพันกับกองหน้าวัย สามสิบหก ปี แต่ล่าสุดเลอกิฟสื่อดังประเทศฝรั่งเศสได้อัปเดตความคืบหน้า เบนเซม่าได้เดินทางกลับไปที่เมืองเจดด้าและร่วมลงซ้อมกับสโมสร หลังจากที่พลาดมีส่วนร่วมตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา การตัดสินใจครั้งนี้คาดว่าจะเป็นการดับความหวังที่ดาวยิงชาวฝรั่งเศสจะกลับไปวาดลวดลายในดินแดนยุโรปอีกครั้ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจับมือร่วมกับสถาบันกีฬา มหาวิทยาลัยแมนเชสเตอร์เมโทรโพลิแทนในการนำ เอ ไอ เข้ามาช่วยวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพฟอร์มการเล่นของทีม แมนยูไนเต็ดจะทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัย ในโครงการวิจัยและนวัตกรรมทั้งระยะสั้นและระยะยาว โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในสนาม ทั้งทีมชายทีมหญิงและทีมอะคาเดมี่ โดยโปรเจกต์แรกของความร่วมมือในครั้งนี้คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับการใช้ เอ ไอ ที่ล้ำสมัย ซึ่งนำไปใช้ร่วมกับข้อมูลที่รับการบันทึกไว้ระหว่างเกม โปรแกรมดังกล่าวมีกำหนดจะเริ่มในเดือนเมษายน โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับความต้องการในด้านเทคนิค แท็กติก และทางกายภาพของฟุตบอลระดับสูงสุด ผ่านการใช้เทคนิค เอ ไอ โดยผู้เชี่ยวชาญ เรามุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องที่จะเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมและความก้าวหน้าในด้านฟุตบอล และความคิดริเริ่มนี้จะส่งเสริมถึงความพยายามเหล่านั้น จอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการฟุตบอลของยูไนเต็ดกล่าว การร่วมมือกันในครั้งนี้จะสร้างการวิจัยจากข้อมูลที่เรามีอยู่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและการสนับสนุนพัฒนาการต่างๆ ที่เราสามารถมอบให้กับผู้เล่นของเรา แทงใจดำแฟนแมนยู คริสเตียโนโรนัลโดฟันธงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ คริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสของอัลนาเซอร์เชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสดีที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกสมัยในฤดูกาลนี้ เนื่องจากเรือใบสีฟ้ายังคงมีขุมกำลังนักเตะที่ยอดเยี่ยมและแข็งแกร่งเหมือนเดิม ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลากวาดเรียบทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่นัดชิงพวกเขาเบียดเอาชนะอินเตอร์มิลาน หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูชัยของโรดี้ ผมว่าแมนซิตี้มีโอกาสทำได้อีกครั้ง อดีตสตาร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวัย สามสิบแปด ปีกล่าวในงานมอบรางวัล Globe Soccer Award ที่มหานครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคม จริงๆแล้วผมไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอก แต่พวกเขามีโอกาสจริงๆ เพราะพวกเขายังคงมีทีมที่ยอดเยี่ยม เล่นฟุตบอลได้สุดยอดมาก ผมว่าพวกเขามีโอกาสดีจริงๆ ที่จะได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง แต่ใครจะไปรู้ล่ะ มีปัจจัยหลายอย่างที่สามารถเกิดขึ้นได้ ให้ระบุทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์ ก็พวกหน้าเดิมๆนั่นแหละ บาเยิร์น เรอัลมาดริด และแมนเชสเตอร์ซิตี้ เอ็มมานูเอล อาเดบายอตำนานกองหน้าตัวแสบวิจารณ์อังเดโอนาน่านายด่านรุ่นน้องร่วมทวีปไม่ให้เกียรติทีมชาติแคเมรูนจากสาเหตุเดินทางร่วมรายการแอฟริกันคัพออฟเนชั่นล่าช้าก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์โอนาน่าทำข้อตกลงขอเดินทางไปร่วมแคมป์แคเมรูนช้ากว่าคนอื่นเพื่อเฝ้าเสาให้ปีแสดงอย่างเต็มที่ ปัญหาสภาพอากาศทำให้โอนาน่าเดินทางมาถึงไอวอรี่โคสต์ช้าไปอีกจนลิโกแบร์ส่งเฮดโค้ชไม่ใส่ชื่อในเกมนัดแรกเสมอกินีหนึ่งต่อหนึ่งหลังจบเกมปรากฏคลิปซึ่งอ้างว่าโอนาน่ากำลังโกรธจัดที่ไม่ได้ลงจนต้องให้เอลฮัจจิดิยุบอดีตนักเตะเซเนกัลช่วยระงับอารมณ์ วันพุธที่ผ่านมาโอนาน่าลงฝึกซ้อมเซสชั่นแรกกับแคเมรูนด้วยสีหน้ายิ้มแย้มได้ลงสนามนัดต่อไปเจอเซเนกัลอย่างไรก็ตามอเดบายอยังคงมองเห็นปัญหา โอนาน่าไม่ให้ความเคารพแก่แคเมรูนอดีตสตาร์โตโกเริ่มกล่าวกับสปอร์ตนิวแอฟริกา ผมเคยเป็นผู้เล่นที่สำคัญที่สุดของทีมชาติด้วยซ้ำแต่ผมไม่เคยทำพฤติกรรมเหมือนโอนาน่า ข้อเท็จจริงก็คือสถานการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าแคเมรูนกำลังมีปัญหาในทีมหรืออาจไปถึงระดับสมาคมฟุตบอล ไม่เพียงแต่แฟนบอลแคเมรูนเท่านั้นเพราะโอนาน่าสร้างรอยร้าวกับชาวแอฟริกันอีกหลายคนและแน่นอนเลยว่ารวมถึงเพื่อนร่วมทีมบางรายด้วย แมนยูลุ้นเดลิกลิเวอร์พูลเล็งแข้งชักตาอัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตตลาดรอบนี้มีข่าวน่าสนใจจากทั้งฝั่งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตอนนี้คงมีสะดุ้งบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางเมื่อแบ็กซ้ายคนเก่งอย่างคีแรนทริปเปียร์กำลังเป็นที่หมายปองของสโมสรยักษ์ใหญ่เมืองเบียร์ขณะที่ยูเวนตุสล่าสุดกำลังจะได้แนวรับคนใหม่แต่เขาคนนั้นเป็นใครเรามาหาคำตอบกัน Official ไฮดุกสปริตยืมอีวานเปรซิตปีกจอมเก๋าชาวโครแอตของท็อตแนมฮอสเปอร์มาใช้งานจนจบฤดูกาล ก่อนที่เปรซิตจะเซ็นซบไฮดุกสปริตแบบถาวรหนึ่งปีช่วงซัมเมอร์ Official วีอาร์เอลยืมกอนซาโลเกเดสปีกชาวโปรตุเกสของวูฟแฮมตันวันเดอร์มาใช้งานจนจบฤดูกาล Official เชลซีทำการดึงเซซาเร่คาซาเดกองกลางดาวรุ่งชาวอิตาเลียนกลับมาจากสัญญายืมตัวที่เลสเตอร์ซิตี้ Official นาโปลีคว้าซีริลเอ็นกองกองหน้าชาวเบลเยียมจากเฮลลาสเวโรนาด้วยราคาค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบแปด มัตไทเดลิกเซนเตอร์แบ็กชาวดัตช์ของไบเยิร์นมิวนิกซึ่งกำลังมีข่าวได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ปิดโอกาสที่เก็บข้าวของอำลาทีมอาริอันส์อารีนาช่วงซัมเมอร์เพราะไม่อยากอยู่เป็นเซนเตอร์แบ็กตัวเลือกลำดับ สาม หรือ สี่ ในทีมข่าวจากฟลอเรียนแพลตเทนเบิร์กขณะที่เสือใต้มีท่าทีพร้อมขายเดลิกเดือนนี้เลยหากมีข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ลงเข้ามา ข่าวจากฟลอเรียนแพลตเทนเบิร์ก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้ที่ปิดดีลส่งตัวแดนกอกองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษให้พอร์ตเวลลีกวันยืมใช้งานจนจบฤดูกาลข่าวจากฟาบิโซโรมาโน เวสต์แฮมยูไนเต็ดแสดงความสนใจที่จะขอยืมตัวเอมิลสมิธโรกองกลางสำรองอาร์เซนอลมาใช้งานข่าวจากเทเลกราฟ ขณะเดียวกันขุนค้อนได้เริ่มทำการเจรจากับแมนซิตี้แล้วเกี่ยวกับดีลคว้าตัวคาวินฟิลิปกองกลางทีมชาติอังกฤษข่าวจากเทเลกราฟ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้มีการสอบถามเอเวอร์ตันถึงความเป็นไปได้ที่เซ็นสัญญากับอามาดูโอนาน่ากองกลางร่างยักษ์ทีมชาติเบลเยียมข่าวจากเทเลกราฟเลสเตอร์ซิตี้มีความคืบหน้าในการเจรจาคว้าตัวสเตฟานโนเซนซีกองกลางส่วนเกินของอินเตอร์มิลานมาร่วมทีมข่าวจากฟาบิโซโรมาโน กรานาดาใกล้ได้บทสรุปดีลยืมตัวฟาคุนโดเปลิสตรีปีกชาวอุรุกวัยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มทีข่าวจากสกายสปอร์ต หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ